โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผมแซมนะครับ นี่ก็อยู่กันในเกม Epic อะไรสักอย่างนะลืม <laughs> อีกแล้ว นี่ก็อยู่กับรูฟี่กับรีเบคก้านะครับ อ่ะกดไป นะไงต่อ เชด ตังเยอะเกิน เวล อันนี้อัพเยอะ เวล30แล้วตันนะอ่ะ อัพโซโลต่อ อัพให้เต็มเลย จนกว่าตังค์จะหมด เต็มแล้ว นี่เป็น อะไรนะ สายวิ่งมั้งสายวิ่งสายบินสายหมัด สายเวท สาย support สายนะเอา ก็ กดไปอ่ะ กดตามที่มันสอน แล้วไงต่อ แตก ชนะแบบใสๆหัวใจ4ดวง ระดับแซมสายกวนนะ ชื่อเก่าชื่อแซมสายกวนเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อแซมธรรมดา level up ได้10เพชรป่ะ โซโลเล่นมั่ง เปโลอาลอง อันนี้ออกดีกว่า อาลองเข้า โอเค พร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่า มาดิ ไปเจออาลองไป ก็มาดิครับ ชนะใสๆหัวใจ4ดวง ได้10เพชรว่ะ แล้วไงต่อ เซฟ กดออก พักพวกเราเริ่มเยอะแล้ว เพชรมันเอามาซื้อของพวกนี้ได้นี่ว่า ให้มันแดกเหล้าไป เชฟได้อะไรเผาคูจามาว่ะ เท่อยู่เท่อยู่ ไม่ถือว่าแย่
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
ชนะ ชนะเฉยเลย บุ๊กทรัมพิง บุ๊กฮัมพิง บุ๊กฮัมเพลง ไม่ตีผู้หญิงอย่างนี้ไม่ดีเลยนะ เจ้าหัวมด นิโคโรบัน นี่มันเหมือนที่เรือหนวดขาวเลยใช่ไหมเนี่ย เรือโมบี้ดิกเนี่ยโมบี้ดิกเนี่ย โคตรเหมือนอะ เกมนี้ก็สนุกดีนะทุกคนเล่นมันดี เกมแนวโมบ้าหรือเปล่าไม่รู้ดิ ชนะใสๆหัวใจสีดวง ตีไปตีไป ก็มาดิก็มาดิวูวู โดนโซโลตีไปเกือบตาย ธรรมดาที่ไหนอะเดี๋ยวเอาลองจัดไป นี่โซโล ชนะอีกแล้ว ง่ายเกิน เล่นอีกสักสองตากำลังดี ชนะอีกแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย เจอกับตันบาก้าว่ะกับตันบากี้กับคาบาจิ ตันบากี้เกือบแตกนะ เรียบร้อยไปกับ คาบาจิกับบากี้ตาย ก็ ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย